สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับการทดสอบวัดกันนะครับ RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ประทะคู่ท้าชิงก็คือ RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT แบรนด์ ASRock ในรุ่น Legend นะครับ ที่ผมเสียบอยู่ มาดูผลของ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ที่ปรับสุดไว้แบบ NVIDIA กันก่อน วันนี้กับการทดสอบคลิปนี้ Crysis หนึ่ง Remaster เชิญชมครับผม ผมเข้า Option ก่อนเลย
สุดทั้งคู่นะ
นะครับในส่วนของ Option มีอะไรบ้าง Graphic Setting อยู่ตรงไหนวะเนี่ยนึกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นึกก่อน นี่
โอเค เอ็ม เอส ไอ Afterburner ข้างบนนะครับ ดู frame rate ได้
กราฟิกครับสี่ เค
ยุทธมันจะ error นิดนึงสำหรับ
เอส เอ็ม เอ เอสอง ที เอ็กซ์ ครับ
ในการทดสอบการ์ดเอ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ VSync เปิด
เอ็ม ดี นะครับ เดี๋ยวรอดู
กด Apply
มันจะไม่ขึ้นว่าใช้เท่าไหร่นะครับ
โอ้ นะครับ
น่าจะเป็นบั๊กเอ็ม
ในส่วนของ Advanced Graphic ครับ
เอส ไอ
Can it run Crysis นะครับผม choice ที่เลือกทั้งหมด Can it run Crysis อาร์ ที Boost Mode
โอเค
นะครับ Motion Blur ก็เอา ดี แอล เอส เอส ผมปิดแล้วชัดเจนตรงนี้นะครับ ปรับสุด
อ่า
อ่า ตรงนี้เป็น very high นะครับ เพราะว่ามันได้แค่ very high ไงตรงเนี้ย อ่า นอกนั้น can it run Crysis สรุปแล้วตอนนี้เราปรับสุด สี่ เค แบบ can it run Crysis เต็มเต็ม maximum เลย frame rate เป็นอย่างไร เปลี่ยนซี
มาดูกันครับ
พี ยู เป็น Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี จากที่เคยใช้ Ryzen เจ็ด เก้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี พร้อมแล้วไปชมด้วยกัน นะจ๊ะ ไป resume เดินครับ
สี่สิบเฟรมครับ สามอ้าตกแล้ว
ชัดเจนครับเฟรมดีขึ้นเห็นไหม
สามสิบ
เฟรมดีขึ้นนะครับ
นี่สี่สิบอ่ะสี่สิบโดยประมาณ
วิ่ง ยิงยิงหน่อยยิงหน่อย
เฉลี่ยแล้วสี่สิบตอนนี้ ผมเห็นสี่สิบที่มันนิ่งๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากอเลย
แต่
ยังสี่สิบอยู่
เฉลี่ย
กอดูเลย กอดูเลย
ตอนเดินสี่สิบ เฟรม
สี่สิบสามเก้า
อ่า เดินช้าๆมั่งอ่า ที่
สี่สิบสามสิบเก้า กอดูนะครับ
เพื่อน เฉลี่ยแล้วเท่าหนึ่งโดยประมาณที่ขึ้น
อ่า สี่สิบเห็นเห็นตอนนี้นะครับ Crysis หนึ่ง Remaster
มี สามสิบเก้า บ้างแต่ส่วนใหญ่จะ สี่สิบ
อ่า
แต่ถ้าเป็นตอนที่
สามเก้าสี่สิบ
ต้องบอกว่าแรงที่สุดจริงๆในตอนนี้เลยอ่ะโอเค
เลยอ่ะ
ได้ผลสรุปแล้วสำหรับคลิปเมื่อกี้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti มันประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ มาลองเล่นจริงในแบบ เอ เอ็ม ดี กันบ้างนะครับผม
Frame rate ข้างบนนะครับ ทุกอย่างสเปคเครื่องเหมือนเดิม ยกเว้นการ์ดจอที่เปลี่ยนเนี่ยและ use เห็นไหมเป็นศูนย์มันดูไม่ได้นะครับสำหรับ เอ็ม เอส Afterburner มันบั๊ก
Achieved with CryEngine.
ไม่เป็นไร เราไม่เน้นตรงนั้น เราเน้น frame rate ปรับสุดเหมือนกันจะเป็นอย่างไรเชิญโป๊ะเข้า option ครับ Game Setting ไม่ใช่ดิ ออกออกออกเดี๋ยวว่า video setting กราฟิก ยัง สี่ เค อยู่ครับ สี่ เค สอง ที เอ็กซ์ Full Display หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ติ๊ก VSync นะครับ ในส่วนของ Advanced Can it run Crysis นะครับ ติ๊กถูก อาร์ ที Boost Motion Blur ดี แอล เอส เอส ตรงนี้เนี่ยปิดเหมือนกันนะครับ มันล็อกเลยมันเป็นการ์ด เอ เอ็ม ดี ไง มันล็อกไม่ให้เปิด Very High ครับตรงนี้ แล้วก็ Very High ตรงนี้ Very High ตรงนี้ มันปรับไม่ได้อยู่แล้ว มันสุดแค่ Very High Can it run Crysis อ่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ปรับสุดในแบบทางฟากของ เอ เอ็ม ดี ครับเพื่อนๆ อ่ะ บางคนบอกเฮ้ย ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตรงนี้ โอเค Can it run Crysis อีกรอบหนึ่งตรงนี้ อ่า ให้เห็นนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ Very High ทั้ง สาม ตัวเหมือนกัน แล้วตรงนี้ Can it run Crysis ครับ ดี แอล เอส เอส ถือว่าปิดเหมือน NVIDIA ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วดูตรงกราฟิกครับ ตรงนี้ สี่ เค เอส เอ็ม เอ เอ สอง ที เอ็กซ์ นะครับ สูงสุดเหมือนกัน เต็มจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ติ๊ก VSync จะเป็นอย่างไรมาดูกัน Crysis Remaster ปรับสุดแบบ เอ เอ็ม ดี ครับ เชิญ Continue เข้าไป เท่าไหร่เท่ากันนะครับ แพ้ก็แพ้ ไม่แพ้ก็ไม่แพ้ แล้วแต่ต่างกันกับหมื่นราคา เอ เอ็ม ดี ถูกกว่านะครับ เขาว่ามันใกล้เคียงกันสำหรับการ์ดสองตัวเนี่ย จริงหรือเปล่า หรือเขาโม้เรามา test ให้ชม เรื่องการทดสอบที่จริงใจให้คิดถึงเหน่งคุงชาแนลนะ ผมทำเพื่อประชาชน <laughs> เอาแล้ว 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 อุ้ยแตก โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว ชัดเจน เดินทางเดียวกันเนี่ย อ่ะขณะวิ่ง อุ้ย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 มาแถวนี้ โอ้ แต่ก็แพ้อยู่ดี ชัดเจนนะครับ ชัดเจน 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 อ่า เฟรมไม่นิ่งเท่าไหร่ ไปดูไก่กาอาราเล่เดินก่อน อ่ะขณะวิ่ง วิ่งยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบ ห้า
A O Z is overrun. Psycho and I are moving to the signal location.
ถ้าตรงนี้ถ้าเป็น ห้าศูนย์เจ็ด
Nomad, there's a checkpoint blocking the path up the valley, so deal with that first.
ศูนย์ Ti จะได้ประมาณสามเก้าสี่สิบครับ
Transmitting the coordinates now.
ชัดเจนเพื่อนๆแพ้สำหรับ Crysis ภาคหนึ่ง เอา ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ไม่ลงนะครับ ที่เดียวกันเลย ขยะ ขณะไม่ใช่ขยะขณะยิงน้ำเฟรมขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า texture ไม่ได้มีอะไรให้ดูตรงนี้ อ่าแต่ถ้าเกิดขึ้นฝั่ง ด้านเดียวกัน แพ้ก็คือแพ้นะครับ แพ้เกือบเกือบยี่สิบเฟรมโดยประมาณเกือบเกือบอะ ตามนี้ครับไม่ต้อง test เยอะละ เห็นไหมเห็นเฟรมไหม Crysis หนึ่ง Remaster สู้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ไม่ไหวนะครับผม ยังไม่ไหวสำหรับการ์ดจอ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT ครับผม ประมาณนี้ ไปแล้ว ไม่ต้อง test เยอะ อะไรที่ไม่สามารถชนะได้ก็ต้องยอมเขาละนะครับ แพ้จะถูกกว่านะ <laughs> โอเคเจอกันเกมหน้า